ไป ออกเดินทาง นั่นเสาไฟนั่น พุ้นเสาไฟพุ้น เห็นอยู่บ่เสาไฟข้างหน้า อันเด้สายไฟ เห็นทางอยู่ข้างหน้า มองเห็นทางแล้ว อ้าว แค่นี้ ถึงแล้วเด้ เออ โอ้ย แค่ขาคืบหนึ่ง ลดไปตั้ง 5 โล <laughs> ถ้าย่างไปนำทางนี้ เสียเวลาไป 5 โล